สวัสดีค่ะทุกคนใกล้เข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ ปลายฝนต้นหนาวแล้วอย่าลืมดูแลผิวนะคะ ดูแลผิวกายนะ ผิวกายของเรานะคะ ด้วยโลชั่นนะคะ โลชั่นยอดฮิตตอนนี้นะคะ โลชั่นยอดฮิตตอนนี้ ที่โต๊ะเครื่องแป้งที่บ้านนะคะขาดไม่ได้เลยโลชั่นค่ะ โลชั่นของกิฟฟารีนนะคะ มีหลายตัวที่ใช้ก็คือตัวที่ใช้ดั้งเดิมอยู่ก็เป็นโลชั่นเซนโทล่านะคะเซนโทล่าสกัดจากใบบัวบกกับชาเขียวนะคะ ใช้ได้ทุกสภาพผิวทุกสภาพอากาศเลยตัวนี้นะคะ แต่ตอนนี้เข้าหน้าหนาวจะเข้าหน้าหนาวอากาศเย็นนะคะ หรือท่านไหนที่นอนห้องแอร์เป็นประจำนะคะ แนะนำเป็นโลชั่นกูต้านะคะ ตัวนี้เป็นโลชั่นน้ำหอม โลชั่นทาแล้วผิวเนียนนุ่มนะคะ ใส bright นะคะนี่ค่ะ ใช้ดีมากๆเลยนะคะ ลองใช้ดูนะคะ ทาแล้วแบบผิวนุ่มหอมนะคะ หอมนานหอมอ่อนๆนะคะ หอมแบบ หอมชื่นใจนะคะ เป็นโลชั่นกูต้านะคะ โลชั่นกูต้า หลอดใหญ่นะคะ หลอดใหญ่ใช้ดีมากๆ ใช้ได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ นี่ค่ะ หลังอาบน้ำนะคะ ทาโลชั่น เช้าเย็นนะคะ เช้าเย็นหอมนุ่มชุ่มชื้นนะคะ สั่งซื้อกดตะกร้าด้านล่างได้เลยค่ะ